สวัสดีครับสำหรับ EP นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเหรียญของพระครูการาม พลับสุวัณโณ ท่านก็เป็นเจ้าวาดรูปที่6นะครับแห่งวัดชายคลอง จังหวัดพัทลุง เหรียญที่นำมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมคือเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับจัดสร้างขึ้นในปี 2536 นะครับก็เป็นเหรียญกระไหลทอง นะจัดขึ้น สร้างขึ้นในคราวที่หลวงพ่อพลับสุวัณโณท่านมีอายุ 98 ปีนะครับ ลักษณะของเหรียญของท่านเนี่ยก็จะเป็นลักษณะคือเหรียญสองหน้า ในหลักการพิจารณานะก็คือในส่วนของความเรียบตึงนะบริเวณพื้นผิวของเหรียญ นะครับ2นะก็คือความคมชัดของเหรียญ นะทั้งหน้าและก็หลังนะครับ ทั้งหน้าและก็หลัง หลักเบื้องต้นก็คือดูความเรียบตึงของเหรียญก่อนนะครับ ต่อไปเราก็ดูในส่วนของตัวตัด นะครับของเหรียญ นะเป็น นะสิ่งสำคัญในการพิจารณา3สิ่ง นะครับลักษณะของเหรียญหลวงพ่อพลับ แห่งวัดชายคลองหรือพระครูการามเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะคือออกแบบเป็นหลวม ลักษณะคือ พระครูการามพระสุวัณโณท่านนั่งนะครับในลักษณะสมาธิ ด้านข้างเนี่ยเขียนว่าอายุ 98 ปี พ.ศ. 2536 พระครูการามพระสุวัณโณ นะครับ ด้านหลัง เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของยันตัว เถาะนะครับแล้วก็มีตัวอะ ก็มีตัวลึนะครับเขียนว่าวัดชายคลอง จังหวัดพัทลุง นะบริเวณพื้นผิวเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับเหรียญเนี่ยคือผ่านการใช้มา ธรรมชาติเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับปี 2136 นี่ก็ ถือว่าเป็น ปีที่ ก็หลายปีอยู่นะครับ ขออนุญาตพูดถึงหลวงพ่อพลับสุวัณโณก่อนนะครับท่านเป็นพระเถระนะผู้ใหญ่นะครับของจังหวัดพัทลุงอีกรูปหนึ่ง ในช่วงยุคปี 2500 ถึงปี 2542 เนี่ย ก็มี ประชาชนมากมายนะครับไปกราบเพื่อขอพรท่าน ท่านมีอายุยืนยาวถึง 104 ปี นะ 84 พรรษา นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไร นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้โด่งดังเรื่องโชคลาภนะครับสำหรับเหรียญของหลวงพ่อพลับเอง นี่คือหน้าตานะครับของตัวเหรียญของหลวงพ่อพลับ แห่งวัดชายคลอง นะก็จะมีในส่วนของเส้นหน้าผากในตานะครับ จมูกปาก นะหู นะที่คมชัดนะครับลักษณะเส้นในส่วนของไหปลาร้า นะครับและริ้วจีวรนะต่างๆเนี่ย คือเป็นรายละเอียดเป็นสันเป็นรอนที่คมชัด ลักษณะมือคือวางทับซ้อนกันบนหน้าตักนะมือด้านขวาเนี่ยเราก็จะเห็นลักษณะนิ้วเนี่ยเป็น ลักษณะ เป็น3นิ้วนะครับคมๆนะครับ อย่างนี้ มือด้านซ้ายเนี่ยคือเป็นลักษณะเหมือน ก้ามปูนะก็คือเป็นง่าม นะครับเข่ายกนะริ้วจีวรเนี่ยคือคมชัดนะครับฟอนต์ตัวหนังสือ นะก็เป็นลักษณะ ที่เป็นสันนูน เขียนว่าอายุ 98 ปี นะครับ คือเอกลักษณ์นะของความเรียบตึงในส่วนของเหรียญของ พระครูการามเนี่ย เราจะมองเห็นในส่วนของความเรียบตึงต่างๆนะครับบนพื้นเหรียญ นะเป็นหลักพิจารณา นะที่สำคัญ นะครับ เหรียญเนี้ยยัง มีแต่เหรียญเสริมนะครับเหรียญในส่วนของเหรียญ ที่ทำเลียนแบบนี้ยังไม่พบเจอนะครับ นี่ปี 2536 นะธรรมชาติของพื้นเหรียญเนี่ยเมื่อผ่านการใช้เนี่ย สนิมออกไซด์นะเป็นหลักการพิจารณาสำคัญ นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะก็ฟอนต์ตัวหนังสือก็เป็นมิติที่คมชัด ทั้งในส่วนของยันตัวเถาะเองนะตัวลึนะครับและตัวอะ เนี่ยวัดชายคลอง <coughs> เดี๋ยวดู นี่การกัดกร่อนนะครับของในส่วนของสนิมออกไซด์บนโลหะ นะเป็นธรรมชาติสำคัญนะครับในการพิจารณา แล้วก็ เช่าหาสะสมในส่วนของเหรียญคณาจารย์นะคือการแยก การกัดกร่อนของสนิมออกไซด์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ นี่ดูตัวตัด ก็เป็นส่วนในส่วนที่ตัดลงไปส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็หักฉีกขาดส่วนหนึ่งในส่วนของเหรียญหลวงพ่อพลับนะครับ แห่งวัดชายคลอง ในส่วนเหรียญรุ่นนี้นะครับก็มี เรื่องเล่า นะครับว่าถ้าใครไปรับกับมือของท่านเนี่ยในปี 2536 ในส่วนของพระครูการามท่านก็จะบอกว่าให้เอาเหรียญนี้เก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ นะเงินจะได้ไม่ขาดกระเป๋า บางคนอาจจะสงสัยว่า เก็บไว้ได้ยังไงในกระเป๋าสตางค์นะเพราะว่าใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกง นะหลวงพ่อท่านเคยบอกไว้ว่าคือตั้งใจทำเป็นเหรียญขวัญถุงนะครับให้เป็นโชคเป็นลาภกับ ลูกศิษย์ลูกหาที่เก็บสะสม ก็เหรียญรุ่นนี้ก็เอามาเพื่อแนะนำนะครับไม่ได้เอามาปล่อยเช่า นะครับได้รู้จักเหรียญ ซึ่งเป็นเถระผู้ใหญ่ในสายของจังหวัดพัทลุงนะก็คือเขาอ้ออีกรูปหนึ่ง นะครับซึ่งมีอายุยืนยาวถึง104ปี นะครับท่านเนี่ยคือละสังขารในปี 2542 นะครับอายุ 104 ปีพรรษาที่ 84 นะสำหรับพระครูการาม นะแล้วก็ท่านก็ยังเป็นใน พระครู สี่กานะครับซึ่งรักษา พระธาตุวัดเขียนบางแก้ว นะครับถือว่าเป็นพระเถระที่เลืองเวทนะครับถึงได้รับเลือกเป็นพระครูการาม ก็คิดว่าคงจะมีประโยชน์นะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่เก็บสะสมในเหรียญของคณาจารย์ นะครับสำหรับเหรียญของ พระครูการามพลับสุวัณโณเนี่ยก็จัดเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะครับทุกวันนี้คือพบเจอน้อยนะครับ มีการเปลี่ยนมือน้อยเพราะเป็นเหรียญที่โด่งดังในเรื่องของโชคลาภนะก็เอามาฝากกันคิดว่าคงมีประโยชน์นะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ฝากกดติดตามช่องกันนะทางช่องก็จะพยายามนำสื่อนะสาระดีๆเกี่ยวกับวัตถุมงคลในส่วนของภาคใต้ นะครับแล้วในส่วนของ คณาจารย์ นะสำหรับ EP ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูเหรียญของพระสมภารสังแห่งวัดหัวหลุงนะครับก็ถือว่าเป็นเถระที่เลืองเวทนะของจังหวัดนครศรีธรรมราชอีกรูปหนึ่งนะครับ จะมีรายละเอียดอย่างไรในเหรียญปี 2555 ที่จะนำมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชม